คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้น ไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับนี่อยู่ผมในเพจปืนแบล้งค์กันนะผมอยู่ผมเป็นบูมนะฮะกับรอบจะส่งวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะนะวันนี้ก็มีทั้งหมด สองท่านนะ เดี๋ยวลูกค้ามารับเองหนึ่งท่าน แล้วก็อันนี้จะส่งให้ลูกค้านะครับของคุณชัยเนาะก็เดี๋ยวมาดูเลยมีอะไรบ้างนะครับนะวันนี้นะครับ มีตัวสวยๆเลยก็มี Colt Defender นะครับปลากลับไม้กระดุมทองนะครับ ตัวนี้เป็น Defender นะครับ แต่ว่าขอเป็นปลากลับไม้กระดุมทองตัว compact ของ Kuzey นั่นเองเป็นครัวเงินเงานะ แล้วก็มาเป็น Zoraki เอ็ม เก้าศูนย์หก ที ดี นะครับนะลูกค้าอยากได้ ที ดี นะฮะก็เป็นตัวไททันนะครับสีไททันนะก็ เอ็ม เก้าศูนย์หก นะครับนะ ของร้านเราจะเป็น ที ดี หมดนะฮะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวลูกค้ามารับเองเดี๋ยวไป ดูรูปตอนท้ายแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงรูปให้ตอนท้ายเนาะที่ลูกค้าเขามารับนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะตัวนี้นะครับเป็น Colt Defender นะครับนะเป็น Kuzey นะครับ compact นะสี่นิ้วตัวสั้นนั่นเองนะเห็นไหมฝ่ามือปิดได้สนิทถ้าเป็นตัวยาวมันจะเลยออกมาหน่อยนะฮะอ่ะตัวนี้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine ร่วงเลยนะครับเสียงสไลด์พอนะครับทั้งหมดสไลด์ไม่ติดขัดนะ ไม่มีติดขัดเลยแล้วก็เป็นงานนกนอกนะครับนะหลังอ่อนใช้งานได้จริงนะครับผมจะลองไม่ขึ้น safe แล้วก็ไม่กดหลังอ่อนดู ลั่นไม่ได้นะครับถ้าขึ้น safe นะครับเขาจะเป็น safe คู่นะก็คือได้ทั้งซ้ายและขวานะครับปรับได้ซ้ายขวาเลยนะครับกระดุมทองมีสองด้านนะครับนะ ประกับไม้เป็นกระดุมทองหมดเลยนะฮะอ่ะผมไม่ได้ขึ้น safe นะผมปรับ safe ลงอยู่นะเห็นไหมแล้วกดหลังอ่อนเนี่ยปุ๊บลั่นไกลได้เลยนะแต่ถ้าเราขึ้น safe คู่นะครับกดหลังอ่อนลั่นไม่ได้ปรับ safe คู่ลงมากดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับนะเป็นระบบ double single ได้นะครับนะ action ไม่ได้นะจุกลำกล้องมีห้ามถอดเด็ดขาดนะครับของ Kuzey นะเห็นไหมจุกลำกล้องนะ เดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะฮะ ผมจะลองคัดกระปอกทองสองแล้วก็ปลอกเงินสามนะครับ รวมทั้งหมดห้านัดอันนี้ปลอกทองนะ แล้วก็มาปลอกเงินนะฮะ โอเคลองดูกันนะครับ ห้านัดนะครับคัดปลอกนะกับ Defender Compact Kuzey นะหนึ่งนะครับผมสองนะครับสามนะครับสี่นะครับห้านะครับนะลูกหมดสไลด์ค้างนะก็ปรับสไลด์ลงนะครับไม่กดล็อก on ลั่นไม่ได้นะครับขึ้น safe คู่กดล็อก on ลั่นไม่ได้นะครับเอา safe คู่ลงมากดล็อก on เรียบร้อย double single นะครับง้างนกยิงได้ action ไม่ได้นะโอเคเรียบร้อยนะครับ ระบบปกตินะของคุณชัยวุฒินะฮะแล้วก็มาเป็น Zoraki เอ็ม เก้าศูนย์หกก่อนลูกค้ามารับนะครับจะเช็คระบบให้นะฮะก็ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะปลด magazine นะครับคันแขวนสไลด์ค้างอยู่นะฮะ ปรับสไลด์ลงนะครับเห็นไหมเป็นงานนกนอกนกขึ้นนะครับแล้วก็ดูสไลด์ติดขัดไหมไม่ติดขัดนะแล้วก็ปรับ safe ลงมานะครับนกขึ้นนะครับปรับ safe ลงจะเป็นเฉียงนะจะเป็น safe นะครับ กดยังไงก็ลั่นไม่ได้เห็นไหมพยายามบีบนะ ลั่นไม่ได้นะครับแต่ถ้าปรับ safe ขึ้นมาปุ๊บกดเรียบร้อยนะครับ double single ได้นะครับนะโอ้ลมแรงมากนะครับอันตราย น่ากลัวนะครับลมเลยเมื่อตอนคืนนี้ผมวิ่งเลยนะ เพราะในห้องแอร์ไม่น่ามีลมนะครับ magazine จุได้หกนัดนะผมจะลองคัดปลอกกับปลอกทองแล้วก็ปลอกเงินนะ อย่างละ สองนะครับรวมเป็นสี่นัดนะผมไม่อยากอัดสุดไงเดี๋ยวลูกค้ามา ก็เดี๋ยวอัดให้ลูกค้าดูอีกทีนะครับอันนั้นก็คือเดี๋ยวผมทำให้ลูกค้าเขาดูเองนะฮะอ่ะ ลองดูนะครับหนึ่งสองสามสี่เรียบร้อยนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะ ปลด magazine แขวนอยู่นะครับเห็นไหมใส่ magazine ปลดลงได้กดแล้วดึงช่วยนะครับอย่างที่บอกนะแล้วก็เป็นระบบ double single แต่ว่า action ไม่ได้ปรับ safe ลงนะครับนี่ ปรับ safe เฉียงลงนะครับพยายามลั่น ไปทำไมลั่นไม่ได้ มันลั่นไม่ได้แน่นอนนะครับปรับขึ้นมานะครับลั่นได้นะครับเป็นระบบ safe มัน double single ได้นะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็ทำไมลั่นไม่ได้ครับอันนี้คือมีหนังเรื่องนึงสั่งไปแล้วนะให้เป็นนางเอกนะครับเดี๋ยวไปรอดูกันเรื่องอะไรน่าจำไม่ได้ของโพลิเซียมนะก็ของ อ่า พี่รันเนาะเป็นผู้ประพันธ์นะครับนะก็เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับผมก็จำไม่ได้เรื่องอะไรนางเอกใช้ปืน เอ็ม เก้าศูนย์หก แน่นอนนะครับสีดำนะครับ ลั่นไกนะฮะโอเคฝากติดตามหนังด้วยเนาะ <laughs> ของโพลิเซียมช่องเจ็ดเนาะช่องเจ็ดนะครับ on air นะครับโอเคนะครับสำหรับรอบวันนี้นะครับก็มีลูกค้ามารับท่านหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะส่งให้ลูกค้านะก็รีวิวให้เรียบร้อยทั้งสองท่านนะครับก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวรูปผมจะขึ้นไว้ตรงนี้ตอนที่ลูกค้ามารับ ก็ท่านนี้นะฮะมารับตัวนี้นะครับนะก็อันนี้ผมถ่ายไว้ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวจะตกใจว่าทำไมถึงมีรูปนะครับเดี๋ยวรูปผมจะลงให้ตอนหลังนะครับเดี๋ยวก็มาตัดแปะให้นะฮะโอเคก็รีวิวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นลูกค้าของเรานะครับสั่งแล้วมาเอาที่ร้านได้นะครับแอดเอมาสั่งสินค้านะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดติดตาม subscribe คลิปดูเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวแพ็คก็ส่งให้ลูกค้านะครับวันนี้เดี๋ยวรอลูกค้ามารับสวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับเราจะส่งวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับให้เรียบร้อยนะครับหนึ่งท่านนะของคุณชัยวุฒิส่งแช่มนะครับเป็น Kuzey ดิเฟรนเดอร์นะครับประกรับไม้กระดุมทองนะ ก็โคมเงาคอมแพคนะครับนะก็แพ็คเรียบร้อยนะครับแล้วก็ Zoraki M เก้าศูนย์หกสีไททันนะครับเดี๋ยวลูกค้าเดินทางมารับเองนะครับก็ทั้งหมดสองท่านนะครับวันนี้นะแพ็คให้เรียบร้อยหนึ่งท่านเดี๋ยวนำไปส่งให้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่ ยูทูป เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ